ส่งงานนะครับผมกับ revo ป้ายแดงนะครับ อุด EGR แล้วไฟโชว์นะครับผม นี่มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
สุโขทัยครับ
มาจากสุโขทัยนะครับผม จัดให้ครับ อุด EGR แล้วก็ท่อออกท้ายปลายไดนะครับ พร้อมเทิร์นคลัตช์เดิม รีแมปสเต็ปใช้งานพร้อมปลดคลัตช์นะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับนี่นี่จูนควันไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในคันเร่งเร็วๆเลยพามาดูควันครับผมเก็บเบิ้ลให้พี่หน่อยครับ จูนไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะครับผมดังๆลั่นๆ